นี่จ้ะ เดี๋ยวเราก็ใส่อันนี้ ใส่ชีสฝรั่งเด้อจ้ะว่าซั่นว่าขอบคุณเด้อค่ะด้านเก้าท่านนะคะพี่น้อง บ่ได้เบิ่งเด้อค่ะพี่น้องจ๋า สวัสดีอันน้องเล็กนะจ๊ะพี่จงกับเขามาว่าซั่นว่า ไม่เคย อะไรยังแพ้ยังก็ ไม่ค่อยได้มาครับ พี่ผมนอนเร็ว โอ้ยฟ้าวแต่นอนไปยังไปอันเป็นนมเป็นแหน่นเป็นนมเป็นแหน่นน่ะสินอนเร็วแท้ อย่างว่าละเนาะ อัน ก็ไม่ได้ เมืองนอกกับอันอยู่นี่ก็เที่ยงแล้ว อยู่นี่ก็เที่ยง โอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งขอยอย่าพึ่งข่อยไลฟ์สด อย่าพึ่งข่อยไลฟ์สดเออ โอ้ยอย่าฟ้าวโทรมาคนไลฟ์สดอยู่ ส่งงานส่งงานป้าจะมาเฮ็ดกับข้าวนี่ นี่จ้ะ นี่จ้ะทำทีครั้งหนึ่งนะพี่จง เนี่ยทำเนี่ย ช่วงนี้ลูกกำลังกินใช่ไหมเขากำลังเป็นวัยรุ่นใช่ไหมพี่จงเขากำลังเป็นวัยรุ่น เขาเป็นวัยรุ่น เขาเป็นวัยรุ่นจ้ะ เขากำลังกินเด้อพี่จงทำทีหนึ่งที่ละอันหาหกอันพอมันกระซัดไปสหาอันจ้ะ ขอบคุณนะคะสิบห้าท่านนะคะขอบคุณนะคะพี่ยูนะคะ เดี๋ยวจะเป็นโฉมหน้าออกมานะจ๊ะ โฉมหน้าออกมา ซื้อมากระถุงใหญ่ๆขอบคุณนะคะยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดล้านดวงใจนี้ครับพี่พี่โจมันจะเป็นครีมอะครีมขาวๆเห็นไหม นี่เนี่ยกินเนี่ยตัวเนี่ยติดตัวจนเด้อขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ยูนะคะ ขอบคุณพี่ยูเด้อพี่ยูก็มานะคะ บ้านหลังเล็กหลังใหม่หลังเก่ามาเบิดค่ะ ขอบคุณนะคะพี่ยู พี่ยูก็มานะจ๊ะ ใส่เยอะ ลูกกำลังโตเป็นสาวเป็นวัยรุ่น ลูกสาวก็กำลังโตเป็นสาว กำลัง บอกดื้อเลยแหละ สไตล์ฝรั่งเนาะเอ้าลืมโอ้ยตายลืมอีกแล้วโอ้ยเนาะ นะจ๊ะใช่ไหม ขอบคุณนะห้าท่านนะคะ ขอบคุณพี่ยูมาเดอร์ค่ะ เจ็ดท่านนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจสี่ล้านนะจ๊ะ ไม่ได้บางทีก็ไม่ได้เว้นไปไหนหรอกทำงานอะทำงานเราก็ไม่ได้เว้นไปไหน เราก็ หัวเราะว่านะ ทำงานนะบางทีเราก็ไม่ได้ได้ได้เล่นโทรศัพท์ ถ้าเราอยู่คนเดียวนะเราจะก็ก็จะมากดปล่อยวางไว้หงายโทรศัพท์ เปิดวางไว้ถ้าเจ้านายอยู่ บางทีก็เจ้านายก็เอาขึ้นขึ้นขึ้นลงลงเนาะอารมณ์ อารมณ์คน เมื่อวานก็ได้ขึ้นอยู่ เมื่อวานก็ไม่ได้ขึ้นลงคลิปจ้ะนี่นะจ๊ะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะจ๊ะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะจ๊ะหน้าตาเป็นอย่างนี้จ้ะ เห็นไหม หน้าตาเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ นี่จ้ะ